กราบสวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมมีผมวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาดูฉากตลกในธี่หยดสองกันนะครับ ก็ผมดูในนี่นะครับ ซึ่งผมดูมาแล้วเนี่ย มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะ ที่มันฮามากๆดูนะ ทุกคนดูนะ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น ตอนหนึ่งนะที่พูดว่า
ปล่อยไว้ชาวบ้านก็เดือดร้อน
ที่ที่ไอ้ผีโป่งพูดว่า
เอาสักหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนทุกคนเดี๋ยวดูไป
ขอน้ำมนต์หน่อยจ้ะ
ดูไปเดี๋ยวดูไป ดูนะดูนะ
มนต์มึง
ตรงนี้แหละ
เยี่ยวกูยังศักดิ์สิทธิ์กว่า
ไม่ได้ยิน ทุกคนทุกคนคิดอะไรแปลกๆไหมครับณเดชน์ คนนั่นอะณเดชน์หัวเราะ ได้ยินเหมือนน้ำหัวเราะเลยอะเดี๋ยวทุกคนให้ดูใหม่นะ
มนต์มึง
ทุกคนฟังดีๆนะ
เยี่ยวกูยังศักดิ์สิทธิ์กว่า อย่าล
นั่นนะครับทุกคน โคตรฮาเลยอะ หรือว่าตอนที่มัน หรือว่าหลายสิบปีก่อนลุงยักษ์ก็หัวเราะแบบนี้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่นะเผื่อทุกคนอาจจะไม่ได้ยิน
มนต์มึง เยี่ยวกูยังศักดิ์สิทธิ์กว่า
กว่า
อย่าล
อ่าทุกคน <laughs> คือแบบโคตรฮานะทุกคน คือแบบ คือแบบณเดชน์ณเดชน์มันหัวเราะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเดี๋ยวถ้ามีฉากตลกอะไรอีกเดี๋ยวผมเอามาอัดให้ทุกคนดูนะ ก็ในธี่หยดสองก็จะประมาณนี้แหละนะครับจะมีฉากนี้แหละที่มันตลกอ่ะ ยังหัวเราะอ่ะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ก็ตอนนี้ดึกมากแล้วนะครับ อืม ก็เอาแหละ ไปละ